ทุกคนเนี่ยไม่ว่าใครละขนาดทักษิณนะวันเดียวมันยังไม่ยอมติดคุกเลยทักษิณชินวัตรเนี่ยโดนคดีทุจริตโกงคอร์รัปชันสามคดี วันเดียวทักษิณยังไม่อยากไปอยู่ในคุกเลย นะครับ นะยิ่งลักษณ์ก็เหมือนกันพอรู้จะติดคุกก็หนีออกนอกไปเนี่ยเนี่ยฝากทวีสอดส่องฝากกระทรวงการต่างประเทศฝาก ดี เอส ไอ ไปจับมาหน่อยที่ยิ่งลักษณ์ไปไหนมาไหนเปิดเผยเลยนะหมายจับก็มีหมายแดงก็มีแต่ทำไมไม่จับเพราะอะไรหนึ่งเขามีเส้นหรือเปล่าเขามีเงินหรือเปล่า นะครับก็ไปจับมาด้วยบอสนะบอสอยู่วิทยาหนีคดีชนตำรวจตายไป นะครับโอ้โหผ่านมานี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย นะครับโอ้โหเป็นสิบปีแล้วมั้ง นะครับอ่าเป็นสิบปีแล้วก็ยังไม่จับมาเลย ก็รู้รู้ดีอยู่แล้วว่าบอสนะอยู่วิทยาอยู่ที่ไหนนะตำแหน่งหน้าที่อะไรต่างๆเขาเป็นคนเศรษฐีก็จับไม่ได้ ยิ่งลักษณ์ก็จับไม่ได้ทักษิณก็หนีไปสิบเจ็ดปีก็ไม่มีอะไรจับได้ทั้งๆเราก็เห็นแล้วเขานั่งไลฟ์สดอยู่ นะครับก็แสดงให้เห็นว่าบ้านเมืองเราเนี่ยถ้าเราเป็นนักการเมืองเราเป็นเจ้าสัวเรามีเงินเป็นเจ้าของพรรคการเมือง นะเป็นคนมีเงินมีทองนะอย่างบอสเนี่ย นะบอสอยู่วิทยาเนี่ยก็ยังจับไม่ได้ ใครๆก็รู้ว่าเขาอยู่ไหนแต่จับไม่ได้เพราะอะไรเงินมันเยอะหรือเปล่า จริงไหมครับพี่น้องก็ช่วยกันแสดงความ คิดเห็นนะครับ นะครับนะก็แสดงความคิดเห็น นะกันเต็มที่เลยนะครับใครจะเชียร์โจรก็เต็มที่เลยนะครับบางคนบอกศาลตัดสินจำคุกไปแล้วเขาไม่ใช่โจรเขาคือนางเอกคือพระเอก แต่สายตาผมนะครับเมื่อศาลตัดสินแล้วในฐานะผมเป็นทนายความเขาไม่ใช่ไม่ใช่พระเอกไม่ใช่นางเอกเขาคือโจร เขาคือนักโทษเช่นกรณีคุณทักษิณเนี่ยเขาไม่ใช่พระเอกนะเขาคือนักโทษชายที่ชื่อทักษิณยิ่งลักษณ์เขาคือ นักโทษหญิงที่หลบหนีคดี บางคนก็ไปบูชาทักษิณบูชายิ่งลักษณ์อะไรเนี่ยอันนี้ผมไม่เห็นด้วยเพราะว่าศาลตัดสินแล้วต้องเคารพ นะนะครับอย่างเนี่ยบอสเนี่ยอยู่วิทยาเนี่ยนี่ก็หนีคดีหนีหมายจับศาล เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันครับเราอย่าไปสรรเสริญคนรวย นะอย่าไปกลัวเขาแบบโอ้โหอย่าไปว่าคุณทักษิณเดี๋ยวเขาไม่แจกคนละหมื่นเขาไม่ได้เอาเงินของตระกูลชินวัตรมาแจกนะเขาเอาเงินภาษีประชาชนมาแจกพอแจกเสร็จแล้วก็พวกผมแล้วก็ พวกกูนี่แหละก็ต้องใช้หนี้แทนเขา ชัดเจนนะครับพูดได้ถูกใจมากถูกต้องครับนะครับนะเออนะเพราะฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่นะครับที่พีเดพูดนะครับคือเรื่องจริงอะไรไม่เรื่องจริงนี่โต้แย้งคัดค้านได้เลยผมไม่สนใจหรอก พรรคไหนอะไรยังไงผมไม่สนใจนะครับเพราะผมไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคไม่ได้ลงสสไม่ได้ลงสวเพราะฉะนั้นไม่ต้องโยนขี้โยนอะไรต่างๆมาให้มาให้ผมเพราะว่าผมมาจัดรายการเนี่ยผมก็ สะท้อนสังคม